iNewch พาชมสีสันความสวยงามสมาร์ทวอชรุ่นใหม่ของ Huawei ที่จะวางขายในไทยปลายเดือนนี้ เริ่มต้นด้วย HUAWEI Watch GT 6 ขนาด 41 มิลลิเมตร จอเป็น AMOLED Display 1.32 นิ้ว สายรัดข้อมือมีหลายสีให้เลือก เริ่มต้นตั้งแต่สีขาวจะเป็นสายแบบหนัง ให้สัมผัสนุ่ม ใส่แล้วดูดี ใส่แล้วดูเหมาะสวมใส่ได้ทุกวัน สีถัดมาครับ สีออกแนวชิคชิค cool cool เข้ากับเสื้อผ้าหลากหลายสีสัน สีนี้คือสายรัดสีม่วงครับเป็นวัสดุซิลิโคนยาง และสีสุดท้ายครับ สีทองสุดจะพรีเมียม วัสดุที่เขาเลือกใช้เป็นสแตนเลสที่มีความระยิบระยับ พอได้จับสัมผัสแล้วรู้สึกดีแปลกๆแฮะ และสำหรับรุ่นนี้เองก็มีขนาดตัวเรือน 46 มิลลิเมตรให้เลือกด้วยครับ panel จอเป็น AMOLED Display เหมือนกันขนาด 1.47 นิ้ว จอใหญ่ขึ้น แต่ว่าตัวเลือกสีสัน ลดลงเฉยเลย เพราะเริ่มด้วยสายรัดข้อมือสีดำ วัสดุจะเป็นซิลิโคนยาง สายรัดข้อมือสีเขียว วัสดุจะเป็นซิลิโคนยางผสมกับผ้า แต่ไม่ใช่ผ้าแบบ 100% เพราะฉะนั้นฟีเจอร์แห้งไวอาจจะไม่มีในสายรัดสีเขียวนั่นเอง มาต่อกันที่ Huawei Watch GT 6 Pro ครับ ขนาดตัวเรือน 46 มิลลิเมตร จอเป็น AMOLED Display 1.47 นิ้ว ความสว่างสูงสุด 3,000 nit ในด้านความสวยงามนะครับ เริ่มด้วยสายรัดข้อมือสีดำเป็นซิลิโคนยาง สายรัดข้อมือสีน้ำตาลเห็นครั้งแรกนึกว่าเป็นผ้าหยาบๆ จริงๆแล้วสัมผัสคล้ายกับมุ้งลวดที่เป็นตะข่ายถี่ยิบ ลองหยิบลองจับแล้วรู้สึกว่าจักจี้นิ้วดี ข้อดีคือไม่อมเหงื่อและแห้งไวมากๆ สีสุดท้ายสีไทเทเนียม เรียบหรูดูแพง เหมาะกับคนทำงานโกโก้โอริโอ 5 บาท สามารถวัดค่า ECG หรือคลื่นไฟฟ้าหัวใจได้ รวมไปถึงประเมินความแข็งแรงของหลอดเลือด บันทึกค่าอารมณ์ได้ 12 รูปแบบ รู้จิตใจและปรับตัวตามสุขภาพจิต หลายๆคนสุขภาพจิตอาจถดถอยโดยที่ไม่รู้ตัว ลองเอารุ่นนี้ไปใส่เพื่อเก็บสถิติกันดูนะครับ และด้วยความที่คลิปต้องสั้น เล่าไปก็เล่าไม่หมด เล่าไม่ครบ เล่าไม่จบอยู่ดี เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปเต็มปลายเดือนกันยา รีวิวและทดสอบใช้งานให้ดูกัน ใครอยากรู้เรื่องไหน เข้าฝันมาบอกผมได้เลยครับ ไม่ต้องกดไลค์ ไม่ต้องแชร์นะครับ ส่งโทรจิตมาให้ผมก็พอแล้ว ขอบคุณครับ